หลังจากที่ห่างหายไปค่อนข้างนานนะฮะ วันนี้กลับมาแล้วนะสำหรับ แมพ Noobs in Combat ก็เมื่อวันเสาร์นี้นะฮะเขาทำการอัปเดตใหม่มานะ เป็นเวอร์ชั่น ห้าจุดห้า สักอย่างหนึ่ง โดยที่เขาอัปเดตมาแบบหลักๆเลยนะฮะ ก็คือตัวใหม่ประมาณ สี่ ตัว แต่ตัวที่เราสามารถปลดล็อกได้จริงๆเนี่ย น่าจะมีแค่ หนึ่ง ตัวมั้ง ก็คือตัวที่มีชื่อว่านี่เป็น Heavy Fighter นะฮะ ก็คือมันเป็นแบบ Fighter เวอร์ชันที่น้ำมันเยอะกว่า ราคาแพงกว่า ก็คือจาก เจ็ดสิบห้า เนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็มีปืนที่แรงกว่าเดิมนะ คือปกติมันจะยิงแค่เนี่ยมันจะยิงแค่สามชุด ตอนนี้มันจะกลายเป็นแบบยิงสี่ชุดไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ เป็นคู่แข่งกับ Jet Fighter นะ Jet Fighter นี่คือแบบเน้นความเร็ว ส่วนอันนี้เนี่ยเน้นแบบอยู่นานๆ แล้วก็สร้าง damage เยอะๆ ส่วนตัวที่เหลือนะฮะ มันจะไปอยู่ในด่านใหม่ สาม ด่านนะ ก็คือเป็นด่านที่อยู่ในแคมเปญของ Pacific Front นี่ฮะ สาม ด่านนี้ Island Landing Concrete battleship กับ Ship hunting ซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าเป็นอะไรที่โคตรยากนะ คือแบบคุณต้องใช้ความอดทนแล้วก็ unit ที่ดีมากๆในการแบบเออชนะให้ได้อะก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาทำการเล่น สาม ด่านนี้กันนะ ซึ่งที่จริงเขามีแบบแคมเปญใหม่มาด้วยก็คือเป็นแคมเปญที่อยู่ใน Community Map นะ เป็นเออ อันนี้เป็นแบบเป็นถ้ำสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเออวันนี้ยังไม่ยังไม่เล่นแล้วกันนะ ผมแบบเล่นไอ้ Pacific Front ก่อน เอาละก็ชะตากรรมของเราในวันนี้นะฮะมันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มมาเลยดีกว่านะสำหรับทั้ง สาม ด่านนี้ โดยเซตผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อาจจะมีการเปลี่ยนในเกมอีกเล็กน้อยเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน ด่านแรกนะฮะเรามาอยู่กันใน Island Landing นะก็คือเราเนี่ยจะทำการยกพลขึ้นบกขึ้นตรงฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ไปทำการยึด supply สองจุดตรงนี้แล้วก็ ไปนู่นเลยนะเออสนามบินตรงนู้นเลยนะฮะคือแบบโคตรของโคตรยาวนะแล้วคุณอาจจะสงสัยว่ามันมีคลองกั้นอยู่ตรงเนี้ยเราจะสามารถผ่านได้ไง อันนี้จะเป็นหน้าที่ของ unit ใหม่ตัวหนึ่งนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดเสกตัวมานะฮะมันจะมีนี่อันนี้เป็นตัวแรกก็คือ landing craft มันจะเป็นเรือยกพลขึ้นบกที่สามารถจุทหารได้เยอะมาก แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วตอนใกล้ชายฝั่งนะคืออัปเดตใหม่มาเนี้ยมันจะมีน้ำปกติกับน้ำที่อยู่ใกล้ชายฝั่งเป็นน้ำตื้น ซึ่งเรือใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดมันขับอยู่ในน้ำตื้นนะฮะมันจะช้ามากเลยนะ แต่ว่า landing craft เนี่ยมันจะไม่ช้าลงถือว่าดีมาก แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยคือ duck boat duck boat นี่คือเป็นแบบสะเทินน้ำสะเทินบกอะไรประมาณนี้ สามารถเออเอาไปข้ามคลองนู้นได้ได้แบบง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องเอาเรืออ้อมไปนะ แต่ทั้งสองตัวนี้มันก็ไม่ได้น่าหวือหวามากนะ มันก็แค่แบบ half truck version ที่สามารถลงทะเลได้อะไรประมาณนี้ ก็วิธีการผ่านด่านนี้ของผมนะฮะคือผมเนี่ยจะใช้เดี๋ยวเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะสองลำไปเลยนะ แล้วก็เสกนี่ Heavy Fighter ลงลานบินไปเลยเพื่อแบบ ความโหดนะฮะ นี่ Heavy Fighter สองลำนะ เป็น skin เนโกะด้วยเอาล่ะจบแค่นี้นะฮะ เงินผมหมดแล้วนะ หวังว่าศัตรูจะไม่มีเรือนะ คือตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด Try Hard นะฮะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่า Try Hard เนี่ย มันมีเรือหรือเปล่า แต่หวังว่าจะไม่มีมั้ง เอาล่ะ ก็ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะฮะว่าแผนผมคือยังไงนะ คือผมเนี่ยจะทำการทำลายทุกอย่างเลย โดยการใช้ dive bomber ขึ้นไปก่อน เป็นเครื่องบินฟรีแถมมากับเรือบรรทุกเครื่องบินนะ และเดี๋ยวจะเอา Heavy Fighter ตามไป เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน พังนี้ก่อน แล้วก็ไปพังนี้ตาม แล้วก็อ้อมไปทางนู้น เรียกได้ว่ายาวนานมากนะฮะสำหรับแคมเปญนี้ต้องแบบใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะ เนี่ยคือพอเรามาใกล้ชายฝั่งแล้วมันจะเดินช้ามากเลย เดินทีละช่องเอาละไปไปไป เดี๋ยวผมทำการ bomb ไปเลย ชืบประจำที่ bomb หนึ่งประจำที่ bomb สอง มันค่อนข้างอึดแฮะ เข้าแค่ยี่สิบสาม damage เอง เอาเป็นว่า fighter ไปช่วยหน่อย กี่ damage เนี่ย Heavy Fighter โอ้โห ประมาณสิบกว่า damage <laughs> โคตรน้อยแต่ว่าน่าจะได้อยู่เอาละฝั่งนี้ไปตรงนู้นเลย เพราะว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้ว Carrier เอาไว้ใกล้หน่อย เตรียมรับเครื่องบินกลับ dive bomber มันสามารถบินได้สั้นมากนะฮะ เราต้องรีบกลับนะ เอาละ bomb ชุดสุดท้าย แล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว โอเค bomb เสร็จกลับโดยด่วนก่อนน้ำมันจะหมด แล้วก็ Heavy Fighter ไปตรงนี้เลย โอ้ศัตรูมีแบบ mortar ด้วย แต่เราไม่สนนะฮะ เราแบบ <laughs> bomb อย่างเดียวนะไร้อารยธรรมจังหวะนี้ เอาละลงลานบินไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน turn หน้า เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็ซ้ำไปเรื่อยๆ ในด่านนี้ไม่มีเครื่องบินศัตรูนะฮะทำให้เราสามารถชิวๆได้นะ อ๋อแล้วก็ด่านนี้มันมีแบบมีนกมาบินรอบๆด้วย <laughs> เรียกว่าแบบเป็น prop ฉากที่สุดยอดมากนะฮะ ว่าแต่ผมสามารถเปิดไปตอนกลางคืนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดเป็น daytime อยู่เปิดตอนกลางคืนไม่เห็นอะไรเลย ดีแล้วที่เปิดเป็น daytime เอาล่ะ ตรงนี้ ใกล้แล้ว แค่ bomb อีกชุดเดียวก็แตกแล้วนะเนี่ย เลือดแค่ห้าสิบเองเอาล่ะ Heavy Fighter กลับบ้านได้ เอาแล้วก็ลืมบอกนะไอ้ Heavy Fighter เนี่ยมันกินสล็อตเท่ากับไอ้ Jet Fighter เลย คือเราสามารถเสกได้แค่ลำเดียวต่อแบบต่อลำนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าแบบ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากเลยนะ เอาละตรงนี้ bomb ไป ใกล้จะจบแล้ว อีกนิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมทำการเข้าแบบน้ำลึกนะฮะ แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะ ปิดฉาก supply นี้เรียบร้อย เอาละกลับบ้านกลับบ้าน กลับ landing ให้หมด โดยศัตรูนะฮะ ถ้าเกิดมันจะมีเรือเนี่ยผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ คือมันจะเป็นเรือเล็กๆ ที่อยู่ตามชายฝั่งนี่แหละ ซึ่งเราสามารถใช้ Heavy Fighter ในการไปลาดตระเวนได้นะ มันค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะ work กันแหละ เอาละพูดแล้วก็ไปเลย Heavy Fighter นำทางหน่อย
One eternity later.
ถ้าผมจำไม่ผิดนะกำลังศัตรูเนี่ย มันจะอยู่ตรงคลองเนี้ยเยอะมากเลย พวกเออ navy นะฮะ พวกแบบไอเรือเล็กๆกันนะ คือถามว่าผมจำได้ไงนะฮะ คือผมเคยลงมาแล้วหนึ่งรอบนะในด่านนี้ แล้วก็ศพไม่สวยนะฮะ คือผมศพสวยนะ ผมไม่ได้ตายแต่ว่าเพื่อนเละไปหมดเลยนะฮะ แล้วผมไม่มีแบบ ไม่มีเหตุผลที่ต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ กว่าที่จะชนะ กว่าที่จะแบบ กว่าที่จะชนะได้นะ เพราะว่าด้วยเครื่องบินแบบเครื่องบินเดียวๆเนี่ย มันโคตรนานเลย โอเคเราเจอทหารราบศัตรูแล้ว ไม่ได้มีภัยคุกคามอะไรมาก เราสามารถเออปล่อยมันไปได้นะฮะ เราแบบชิวๆนะ แต่เวลาเดินเรือในน้ำตื้นแบบนี้ต้องระวังมากเลยนะ เพราะว่า ไอเรือบรรทุกเครื่องบินเราเนี่ยมันจะวิ่งช้ากว่าแบบกว่าปกติโคตรๆเลยอะทำให้เราต้องคำนวณน้ำมันดีๆนะฮะไม่งั้นเราสามารถเสียเครื่องบินได้ฟรีๆนะผมเสียมาหลายรอบแล้ว <laughs> เครื่องบินแบบตกฟรีๆเพราะเพราะคำนวณผิดนึกว่ามันจะแบบมันรับทันนะสรุปมันไม่ทัน แล้วก็ต้องที่ผมบอกว่ามันมีสี่ตัวใช่ไหมไอตัวใหม่อะแต่ว่าอีกตัวนึงคือตัวอะไรมันจะเป็นตัวแบบอยู่ในหน้าปกนะฮะซึ่งเป็นของฝั่งญี่ปุ่นนะเป็นของบอทอะซึ่งเราไม่สามารถเออเล่นได้ เราก็แค่ ต้องรอดูมันปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวมันจะปรากฏตัวในแบบใน ด่านหน้าแล้วกันนะด่านนี้เราแค่แบบไปเรื่อยๆ ถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าผมจะเดินเรือไปถึงไหนนะฮะคือผมจะเดินเรือไปถึงแบบถึงแถวๆกลางๆนี้เลยนะเพราะว่าอ้าวบรรลัยแล้วเออผมลืมดูน้ำมัน Heavy Fighter ผมไม่นะ <laughs> นั่นไงยังพูดไม่ทันขาดคำเลยตกเรียบร้อยนะฮะหนึ่งลำเอาเป็นว่า เอ่อทำคุณงามความดีหน่อยเอาละบันไซ <laughs> อย่างน้อยก็สร้าง damage ได้นิดนึง <laughs> ไม่น่าเลยลืมดู ไป Heavy Fighter ขึ้นก่อนเลยคุ้มกันหน่อยแล้วก็ Bomber เตรียมทำการบินไปตรงโน้นนี่อาจจะเป็นการไปไม่กลับนะฮะเพราะว่าเออมันคำนวณระยะยากมากเลยนะระยะมันไกลด้วยอะ แต่ว่าเพื่ออเมริกาของเราเพื่อเพื่ออาณาจักรเนโกะไปจังหวะนี้ส่วนตรงนี้ก็ คุ้มกันเอ่อปากทางเข้าหน่อย แล้วก็ตรงนี้ถึงจุดปล่อยตัวแล้ว bomb ไป bomb ไปหนึ่ง bomb ผมว่าเราสามารถ bomb ได้แค่รอบเดียวแล้วก็ต้องกลับเลยนะเพราะว่า น้ำมันมันน้อยมากอะ และระยะทางมันไกลด้วยอย่าประมาทเด็ดขาดไม่งั้นเราจะ จี จี ตรงนี้ค้าไว้ก่อนผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำได้ไงนะฮะคือแบบเครื่องบินสามารถเออบินอยู่ที่เดิมได้นะ <laughs> ผมว่าเรา bomb ได้อีกรอบหนึ่งเอาละ bomb ไปแล้วก็กลับบ้าน full load จังหวะนี้แล้วก็ตรงนี้ bomb โอเคจบไปละเดี๋ยวเอาเครื่องบินมาซ้ำเลย ซ้ำเข้าไประเบิดเข้าไปเรียบร้อยนะฮะจบด่านในด่านแรกนะก็คือ Island Landing แบบโหมด Try Hard ก็คือแค่นี้นะฮะแค่คุณมีเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยชีวิตคุณจบทันทีนะคือถ้าเกิดคุณไปสู้นะฮะผมการันตีนะว่าครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จผมเคยลองแล้วมันยากมากศัตรูมันเยอะมากแล้วก็ตัวใหม่ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมันโหดมากแล้วก็ทหารญี่ปุ่นที่คุณเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถแทงระยะใกล้ได้ด้วยนะแล้วมันสามารถแบบแทงได้เรื่อยๆด้วยแล้วแล้วมัน damage แรงด้วยคือแบบอะไรก็ไม่รู้อะ ต่อไปเป็นด่าน Concrete battleship นะฮะก็คือมันเป็นด่านที่เราต้องทำการ capture จุดเหมือนเดิมนะหรือว่าทำลายก็ได้ตามนี้นะฮะประมาณเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดนะซึ่งเราก็มีสามคนแหละแล้วก็จะง่ายขึ้นเล็กน้อย tactic นะฮะผมจะเอาเรือคุ้มกันมาหนึ่งลำนะเพราะรอบนี้เราต้องเจอกับพวก torpedo bomber นะซึ่งอันตรายมากสำหรับ carrier เรา carrier รอบนี้เอาลำเดียวพอนะแล้วก็ติดไอ Heavy Bomber มาไม่ใช่ Heavy Fighter แล้วก็ที่เหลือนะฮะ cargo แล้วก็ ทหาร ไปอีกสัก สามเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เอาอันนี้ผมจะเอาอันยิงยิงไฟเอาละประมาณนี้ใส่ได้อีกใช่ไหม อ่าใส่ได้อีกก็ใส่เข้าไปอีกอ่ะเรียบร้อยนะฮะประมาณนี้นะมี Destroyer หนึ่งลำแล้วก็ Carrier หนึ่งแล้วก็ทหารราบแบบประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กองนะฮะไปกันเลยนะ โดยรอบนี้มันจะมีตรงกลางนี้ด้วยก็คือมีไอ้ Concrete battleship ตามที่ map มันบอกนะเป็นแบบ ฐานการยิงของฝั่งญี่ปุ่นที่มันจะคอยป่วนเรือเราถ้าเกิดเราผ่านแถวๆนี้นะแต่ว่า เราไม่ได้ผ่านนะฮะเราไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ชิวๆไปผมจำได้แล้วแบบนี้ผมเล่นมาหลายรอบแล้วแล้วก็อันนี้เป็นแค่โหมด normal นะฮะน่าจะง่ายกว่าเดิมมั้งผมไม่แน่ใจผมว่าเพื่อนเราน่าจะตายตรงนี้นะฮะเพราะว่า ผมเห็นหลายรอบมากๆเลยนะคือคนเขามักจะตายกันอะเพราะว่า ปืนใหญ่ศัตรูนะฮะมันกวนทีนมากถามว่าผมกำลังหมายถึงอะไรอยู่คือด่านสามด่านใหม่นี้นะฮะคุณสามารถจะยิงปืนใหญ่ของเรือโดยที่ไม่ต้องมีวิทยุได้คือมันจะยิงไปไหนก็ได้นะฮะในระยะของมันเนี่ยสีเหลืองๆนะฮะแต่ว่าโอกาสโดนเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนนะฮะว่าบอทก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วบอทเนี่ยมันมีจำนวนมากกว่าเราเยอะมากทำให้มันก็ยิงสุ่มมั่วได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยนะเอาละ Destroyer ไปเปิดทางนู้นส่วน Carrier เดี๋ยวจะไปเคลียร์เกาะตรงนี้เอาล่ะเราเจอ mortar นะฮะจัดการมันไปแล้วก็เดี๋ยวเตรียม landing ทหารราบลงไปเลย dive bomber ขึ้นมา ทีมเวิร์กจังหวะนี้ แล้วฝั่งนี้ไหวไหมเนี่ยเหมือนเขาจะเน้นทำลายหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่เห็นมีทหารราบเลยหรือว่ากำลังจะมา ตรงนี้มีใครนั่งไหมไม่มีอ่ะเดี๋ยวบอกได้จะทำลายหมดเลย เอ่อตามใจพี่แกแล้วกันนะตรงนี้มี Heavy Machine Gun เป็น Medium Gunner เฉยๆจำชื่อผิดแล้วก็ จัดการ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเตรียม landing เลย ส่วน Carrier ก็รอไว้ตรงนี้ไปทำการเคลียร์แบบเคลียร์อ่าวซะตรงนี้จะมีเรืออยู่หนึ่งลำนะฮะจำได้จำได้แม่นหมดเลย และเดี๋ยวนะเกมนี้มันเหมือนมี bug สักอย่างหนึ่งนะฮะคือถ้าเกิดเครื่องบินมันซ้อนกับศัตรูอยู่เนี่ยเวลาเรายิงมันจะโดน damage เข้าตัวเองด้วยนะเข้าเครื่องบินตัวเองอะคือแบบ what อ่ะกลับบ้านฮิวฮิวนานเลยทีนี้โอ้โห มันจะมานับ damage อะไรเนี่ยเอาล่ะตรงนี้จัดการไป landing flamethrower ไล่มันออกไปซะทหารญี่ปุ่น ออกไป ตอนนี้เหลือแค่ตรงนี้ที่เดียวแล้วนะฮะและและเกาะนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นของเรานะ เอาเป็นว่า land ทหารราบขึ้นไปเลย เรียกได้ว่า easy แล้วจังหวะนี้ตรงนี้ ดูชายฝั่งยังไม่มีอะไร โอ้อะไรมันยิงมาวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีตัวบางอย่างมี something หรือมันไม่มีเมื่อกี้ระเบิดมาจากไหนอ่ะ อ๋อหรือว่ามันเป็นตัวฆ่าตัวตายคือมันมีตัวที่สามารถเอาระเบิดไปแทงตัวเราได้นะฮะแล้วมันก็จะตายนะตัวมันเองอ่ะ แสดงว่าเมื่อกี้มันมาใช่ไหมเนี่ยแต่ผมไม่เห็นมันมาจากแถวๆเนี้ยแสดงว่าตรงนี้เคลียร์แล้วนะฮะเกาะเคลียร์แล้ว easy เดี๋ยวผมทำการเอาสองลำนี้นำหน้าไปเลย แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะตามไปทีหลัง เดี๋ยวผมเอาทหารสองสองตัวนี้กลับเรือไปก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องการแล้ว โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าหมดแล้ว โอ้โหสองตัว โอเค งานหยาบไปทีนี้เอาล่ะจัดการไป ยังไม่ต้องกลับแล้วจังหวะนี้เคลียร์ยาวๆรีบๆเคลียร์ไปไล่มันออกไป เอาไฟเผาญี่ปุ่น ชีวิตจริงก็ทำแบบนี้แหละ เป็นเทคนิคที่สุดยอดมาก เอาล่ะเดี๋ยวเรือ supply เตรียมมารับแถวๆนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้ทหารราบยึดก่อนแล้วก็ค่อยวนกลับมา เดี๋ยวตรงนี้ยืนแถวๆนี้ เตรียมยึด แล้วก็ พี่แกบ่นอะไรกันวะเนี่ยโคตรยาวเลย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ ดูไปไม่มีอะไร Heavy Fighter ช่วยคุ้มกัน carrier หน่อย ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวดำหน้าไปและ carrier จะตาม แล้วพี่แกจะไปสนไอ้ตัวคอนกีนี่ทำไมวะเนี่ย ในเมื่อพี่แกก็สามารถผ่านไปได้เลยนะ คือพวกคือตัวนี้มันอึดมากนะฮะ หรือแบบไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปสู้กับมันนะ แต่พี่แกก็สู้เฉย เออเอาเป็นว่าแล้วแต่พี่แกแล้วกันนะ <laughs> ผมผมท้อแท้แล้วกับชีวิตเอาละ capture จุดไปจบแล้ว แล้วก็ตรงนี้เคลียร์มันเข้าไป จัดการ แล้วก็จุดสุดท้ายยิง อ๋อแล้วก็ supply ในรอบนี้นะฮะ หรือ supply เนี่ย supply ไม่ได้ infinity นะ เราต้องแบบบริหารดีๆแล้ว ว่าแต่เรือเล็กมันไปอยู่ไหนเนี่ยทำไมผมไม่เห็นเลยอะปกติมันต้องมีเด <laughs> มันมันหายไปแล้วอะ แล้วเพื่อนเราคุกหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเพื่อนเราจะคุก <laughs> เหมือนเพื่อนเราจะไม่รอดไหวไหมพี่ เอาเป็นว่าผมส่ง ส่ง bomber มาช่วยอย่างนี้ดีไหมเนี่ย ส่งไอ้ heavy fighter อะเพราะว่าตรงนี้มันดูแบบ ดูเหมือนจะพังไม่ได้นะ เหมือนวันนี้ก็จะพังไม่ได้ ไม่รู้แฮะ ตรงนี้ดูไปก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร dive bomber เคลียร์ฝั่งนี้หน่อยไม่มี โอเคเป็นว่า ตรงนี้ทุกอย่างยังไม่เคลียร์เหรอ ยังมีตัวอีกเหรอทำไมเหมือนมาโดนยึดกลับเมื่อกี้ โอเคมีตัวอยู่ นี่ นี่เป็นตัวที่สามารถแทงระเบิดได้นะฮะ แต่ว่ามันตายไปแล้วนะ เอาละจบ ได้เวลาเดินหน้าต่อ โอ้ ฝั่งนี้เราเจอเรือศัตรูแฮะ เรือเล็ก แสดงว่ามันไม่สนเราเนี่ย มันมาฝั่งนี้แทน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนสักครู่หนึ่ง Heavy Fighter มันน้ำมันเยอะอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงมาก แล้วก็ ตรงนี้ยังไม่มีอะไร ผมไม่กล้าเข้าสนามบินนะฮะ เพราะว่าสนามบินเนี่ยมันมีโคตรแบบโคตรอภิมหา เอ เอ อยู่อย่างนี้นะ เป็นแบบตัวสอยเครื่องบินอะซึ่งมันโหดมาก ผมต้องใช้สองลำช่วยกันเข้าไปนะ ลำเดียวไม่รอดหรอก แต่ที่รู้ๆฝั่งนี้จบแล้ว ดู supply ให้หมด แล้วก็กลับขึ้นเรือกันกลับบ้านเฮาลักลอยอยู่ อือหือฝั่งนี้ดูเละมากเลยอะ destroyer มาอีกลำหนึ่งละ เมื่อกี้ผมเห็นเห็นเรือนะ เรือหายไปแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี่ ใกล้จะพังแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับ carrier ดีกว่า ไม่มีงานแล้ว โอ้เรือมันมาอีกลำหนึ่งแล้ว โอ้โห แล้วโดน blind shot นะฮะจังหวะนี้ยิงแบบไม่มีวิทยุ สุดยอดมาก patch นี้ เอาเป็นว่า แล้วทำไมผมถึงไม่สามารถยิงไอ้ลำนี้ได้เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะฮะ fighter ก็เป็นนะ ไอ้ heavy fighter ยังเป็นอีกเหรอเนี่ย <laughs> มัน bug อะไรเนี่ย เอาเป็นว่าผมกลับแล้วกันนะ ผมรับผิดชอบข้างตัวเองแล้ว พี่แกน่าจะไหวกันอยู่นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้เตรียมกลับให้หมด เราเหลือแค่ flame อีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ผมเดินผิดมันระยะเดินไม่ถึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมไปเทียบท่ารับมันมาอีกตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะทำการชาร์จสนามบินแล้วนะฮะ คือแบบผมจะทำการเอา dive bomber เนี่ยไปล่อมันล่อให้มันยิงมาก่อน แล้วก็เอา heavy fighter เนี่ยวิ่งเข้าไปจัดการมันเลยนะสำหรับปืน เอ เอ แล้วเราก็จะชนะมั้ง แต่ ทางนู้นน่าจะโอเคมั้ง ไหวไหมเนี่ยพี่ ผมว่าพี่ไม่โอเคนะ <laughs> โอหรือไม่โอไม่รู้แต่ว่าที่รู้ลงแล้ว เอาละลงมาเทียบท่าเตรียมยิง ไอ destroyer ไปบังทางให้แล้ว แล้วผมลืมทหารราบผมตัวหนึ่งโอเค เอาเป็นว่า ไม่น่าจะต้องใช้มั้ง <laughs> อาเฝ้าเฝ้าเกาะไปแล้วกัน <laughs> ลืมละ แล้วผมไม่อยากจะเสียเวลาหยิบมันขึ้นมาด้วย เอาเป็นว่าไปกันเลย แล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะฮะ สามารถ mark ที่ได้นะ เขา mark กันอยู่ ว่าไงพี่ จะเอาไง battleship ยิงไปหรือยัง หรือยังไง มีอะไรไหมโอเค battleship ยิงได้ เนี่ยว่าวไปนัดหนึ่งนะฮะ ไม่มีวิทยุนะ แต่ก็ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเวลาชาร์จแล้วนะฮะ เอาละ dive bomber ขึ้น เดี๋ยว heavy fighter จะขึ้น turn หน้า แล้วเดี๋ยวอีก turn หนึ่งก็ไปพร้อมกันเลย แล้วเดี๋ยวทหารราบก็จะทำการ land ขึ้นไปเหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าประสานกำลังนะจังหวะนี้ ตรงนี้เคลียร์หรือยัง ตรงนี้เคลียร์แล้วไม่มีอะไรเลย แสดงว่ามันไปถมฝั่งนี้หมดแล้ว เพราะว่าเพื่อนเราแบบไปกันโคตรเยอะเลย เอาละเริ่ม turn ต่อไปนะฮะจังหวะนี้ตามแผนนะ ก่อนอื่น ผมสามารถยิงสามศูนย์ได้ไหม ขอแบบยิงเข้าไปก่อนโดนโดนไหม โอเคโดน โดน เอ เอ มัน แล้วก็เข้าไปเลยจังหวะนี้ ชาร์จจังหวะนี้ เอามันไม่ยิงเหรอ ปกติต้องยิงดิเอาเป็นว่าเรียบร้อยนะฮะ ชาร์จแล้วก็ตรงนี้ทำ damage ให้ได้มากที่สุด พังให้หมด พังทุกอย่างแล้วก็ทหารราบ เอ่อจะตายแล้วไอ้ flame flame launcher ผม เอาเป็นว่าขึ้นบกโดยด่วน เอาละ จบแล้วทุกคน ผมว่าเราจบแล้ว เรา easy แล้ว จู่ๆมันไม่ยิงเฉย ปกติมันต้องยิงเดหรือว่ามันไม่เห็น มันเป็นสักอย่างหนึ่ง อ่านั่นไงมันเริ่มยิงแล้ว แต่ไม่ทันหรอก สนามบินมันไม่สามารถฮิวเลือดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จี ตอนนี้ไอ้กองนี้เป็นของเราแล้ว เราจะทำอะไรก็ได้ ทหารราบไม่ต้องขึ้นหรอก เดี๋ยวทำลายทิ้งไปเลย ว่าแต่สองคนนี้ไหวไหมเนี่ย ไอ้คอนกรีตนี่พังไปแล้ว พี่แกใช้เวลาเยอะมากนะในการพังคอนกรีตเนี่ยแทนที่จะแบบขับผ่านไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่ทำอะไรอยู่แล้วอ่ะ มันไม่อยู่ในมันไม่ได้อยู่ใน objective ด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> แต่ว่าเอาที่พี่แกสบายใจแล้วกันนะ แล้วก็ตอนนี้จะน่าจะน่าจะจบแล้วนะ เพราะว่าตรงนู้นก็ใกล้จะพังแล้ว ตรงนู้นน่ะกำลังสู้กันอยู่ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็มาแล้วก็จัดการได้นะ แต่ผมต้องใช้เวลาอ้อมเยอะมากเลยเนี่ย ผมว่าดูเด <laughs> น้ำตื้นมันเยอะมากอะ นานแค่ไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าที่รู้ dive bomber เราขึ้นมาต่อแล้ว ทำการ จบทุกอย่างบนโลกใบนี้ เดี๋ยวทำการช่วยยิงสนับสนุนไปก่อน โอ้โห อย่ายิงเลยจังหวะนี้ <laughs> ยิงแทบไม่เข้า อ่ะ ปิดงาน ปิด job ระเบิดทิ้งไปเลย จบแล้ว แล้วก็ แยกย้ายนะฮะจังหวะนี้ไปทำภารกิจของตัวเองกันนะ <laughs> ไปต่อ ตรงนี้ ยังไม่เจออะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่มีเรือดำน้ำด้วยซ้ำอ่ะโซน่าไม่เห็นเลย
Copy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
สวยเมื่อกี้มีเสียงดาวขึ้นเรียบร้อยนะฮะพังแล้วใช่ไหมโอเคพังไปแล้วตรงนี้เหลือแค่ที่เดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาพร้อมกันเลย เพื่อนน่าจะขึ้นฝั่งนี้นะซึ่งน่าจะเจอบังเกอร์เยอะพอสมควรส่วนผมจะมาฝั่งนี้ซึ่งตรงนี้นะฮะมีปืนต่อสู้อากาศยานนะแล้วผมบอกเลยว่ามันกวนทีนมากเพราะว่ามันจะฮิวเรื่อยๆเลยเพราะมันอยู่ข้างๆกับไอ้ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นนะฮะผมต้องใช้แบบสามอย่างช่วยกันเลยนะก็คือ Heavy Fighter I Dive Bomber แล้วก็ Destroyer ยิงระดมเข้าไปแบบตรง เอ เอ ตรงเนี้ยให้มันตายเร็วๆแบบฮิวไม่ทันเลยอะ <laughs> มันต้องใช้กำลังเยอะมากเลยนะ หวังว่าเพื่อนเราจะมาช่วยทันแล้วกันนะ
Five minutes later.
เอาล่ะตอนนี้เราก็จะถึงชายฝั่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราทำการยิงเข้าไปหนึ่งนัดก่อนนะโดนไหมโอเคสวยโดน เอ เอ มันแล้วหนึ่งนัดทำให้โอกาสตายแล้วก็จะน้อยลงไปอีกนิดนึง เอาล่ะเพื่อน <laughs> นั่นไงเพื่อนโดน เอ เอ แล้วดีนะที่ผมยิงไว้ก่อน <laughs> เกือบแล้วเอาล่ะผมว่าไม่ต้องรอแล้วเพื่อนเราเอาเครื่องบินเข้าไปเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเอา dive bomber ไปซ้ำเลยนะจัดการมัน เอ เอ อีกนิดนึง มันจะตายแล้ว ทุกอย่างจบแล้วนะฮะจังหวะนี้ จี จี เดี๋ยวผมขอดูโฉมหน้า เอ เอ ก่อนจะได้ดูไหม อ๋อแล้วผมกดผิดเดี๋ยว <laughs> จะกดไปฝั่งนู้นกดผิดเฉยอ่ะยิง เอ เอ มันเข้าไปอ่ะผมไปแย่งเรดิโอเพื่อนอีกจะยิงสุ่มๆซะหน่อยอ่ะช่างมันละกันในเมื่อเราก็จะชนะอยู่แล้วนะฮะอีก turn เดียวมันจะจบแล้วเพื่อน มาผมไม่สนแล้วผมจัดการทิ้งเลยจังหวะนี้เรียบร้อย เพื่อนซ้ำเป็นช็อตสุดท้ายแล้วก็ จี จี <laughs> กว่าจะชนะ ด่านสุดท้ายนะฮะเรามาอยู่กันใน Ship hunting นะเป้าหมายขนาดนี้เนี่ยก็คือการที่เราต้องทำการล่าเรือ cruiser นะฮะประมาณสามลำนะโดยถ้าเกิดเป็นโหมด Try Hard เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ battleship สามลำกับ cruiser หนึ่งลำมั้งแล้วก็โหมดเอ่อ Rig สักอย่างนึงเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยแต่ว่าจะมี unit คุ้มกันที่ยากกว่านิดนึง แต่ว่าที่รู้ๆนะฮะผมเล่นแค่โหมด normal พอนะผมแบบส่งไม่สวยมากในแบบ <laughs> ในรอบรอบที่แล้วตอนที่แบบเล่นไอ้โหมดเอ่อโหมด Rig อะเอาละก็รอบนี้นะฮะเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น Jet Fighter แทนเป็น Carrier กับ Jet Fighter แล้วก็เรือดำน้ำเพราะว่ารอบนี้เราต้องทำการล่า cruiser นะฮะเรือดำน้ำสำคัญมากๆแล้วก็ Destroyer ผมควรเอา Destroyer นำหน้านะจะไว้เคลียร์แบบเคลียร์พวกกับระเบิดแล้วก็ cargo แล้วก็เรือดำน้ำ เรือดำน้ำลุงตู่น่าจะมีแค่นี้ไม่มีตังเหลือแล้ว จะจะ spawn ทัพเรือเองนายสามารถไปอยู่บนดินได้อยู่ทำไมอ่ะในเมื่อเราต้องทำการเอ่อฆ่า cruiser เนี่ย <laughs> เราจะไปบนดินทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อน เอาเลยทีนี้เอาทหารราบไปหมดเลยอ่าเรียบร้อยนะฮะ Objective เป็นแค่จัดการสี่ cruiser ว่าไงครับพี่ โอ้โอ้อะไรพี่รู้เหรอเพิ่งอ่าน Objective ป่ะพี่เอาละเรียบร้อยตรงนี้เคลียร์ landmine ไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ jet fighter ออกมาซ้ำ landmine ให้หน่อย เคลียร์ได้ไหมโอ้ jet fighter ยิงไม่เข้าอีก <laughs> อ่าช่างมันละกัน นึกว่านี่มันจะเป็นภารกิจ capture เนี่ยมีบางคนบอกฉันมาเรียบร้อยโดนเพื่อนเกลียนแล้ว โอ้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเครื่องบินนะฮะแสดงว่า fighter ศัตรูมานะเกมนี้มันมี fighter ด้วยผมไม่ take off ก่อนแล้วกันนะผมจะไปทีหลังเพราะว่าการโดนเปิดก่อนนะฮะเสียเปรียบมากนะแบบนี้เราควรจะไปทีหลังเอาละตรงนี้เคลียร์ landmine ไปแล้ว ทำการ resupply ไป แล้วก็ไปต่อเรือดำน้ำใกล้จะต้องดำน้ำแล้วอีกนิดหนึ่ง และมันก็มาแล้วนะฮะจังหวะนี้สำหรับนัดแรกนะเนี่ยมันสามารถยิงสุ่มแบบนี้ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีวิทยุนะเพราะฉะนั้นก็จะลำบากชีวิตนิดหนึ่งนะเอาล่ะ jet fighter ขึ้นเลยไม่รอแล้วแล้วก็ตรงนี้ไม่มี landmine ใช่ไหมเหมือนจะมีนะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ โอเคน่าจะตรงข้างหน้านี่มั้งผมไม่ยิงนะผมไม่เปิดแบบไม่เปิดตำแหน่งเรือดำน้ำตัวเองผมจะเตรียมเอาเรือดำน้ำลงแบบลงพื้นผิวทะเลเลยลงไปใต้ทะเล ส่วนตรงนี้ผมจอดอยู่เฉยๆแล้วกันนะผมไม่ควรจะเอา carrier ไปทำอะไรทั้งสิ้น ชุดที่สองมาแล้วนะฮะตอนนี้ยิงสุ่มยิงสุ่มโคตรแม่น <laughs> ยิงสุ่มยังกับไม่สุ่มและตรงนี้ลุมยิงกันแบบเมามันมี cruiser ไหม cruiser มันสอยได้นะ มีไหม ไม่มีงั้นผมก็สอยเองแล้วกัน เดี๋ยว fighter มันมาซ้ำผมแน่เลยรอบหน้าเพราะว่า jet fighter ผมเปิดตำแหน่งแล้ว เปิดตำแหน่งตัวเอง เดี๋ยวตรงนี้เตรียมทำการดำน้ำไปเลยอีกสักครู่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ยิงสุ่มกลับไปก่อนเผื่อโดนยิงแล้วต้องต้องขยับด้วยนะเวลานั้นศัตรูมันเวลานั้น เอ ไอ ศัตรูมันจะแบบจะไม่เห็นเราถ้าเกิดเรายิงแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะยิงสวนกลับมาเยอะมาก แบบนี้ไง <laughs> เนี่ยยิงสวนมาละอือหือโดนแม่งทุกดอก เดี๋ยวผมไปชี้เป้าแป๊บหนึ่ง โอเคเจอแล้ว cruiser หนึ่งลำ cruiser มาเรือดำน้ำ dive ลงผิวน้ำเดี๋ยวนี้ โอ้เรียบร้อยเพื่อนเราสวยงามมากยิงสุ่มๆโดนเฉยโคตรแม่นอ่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่เป็นไรยังได้อยู่เดี๋ยว Destroyer ไปช่วยยิงหน่อย เอ่อ Destroyer ยิงสุ่มๆเข้าไปโดนหรือเปล่าโดนด้วย <laughs> มันโคตรแม่นอ่ะคือคุณไม่ต้องใช้เรดิโอก็ได้นะเกมเนี้ย เอามีเรือบรรทุกเครื่องบินมา โอ้โห แล้วโดนโดนสวนผมลืมขยับ โดนสวนยับยับ เอาล่ะคิวไปแล้วก็สวนกลับไปอีก ไม่โดน โดน <laughs> โดนลำนี้แทนโคตรมั่วอ่ะถอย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  แล้วก็เรือดำน้ำไป ตรงนี้มันมี เอ เอ ไหมลำนี้ ไม่มี เอ เอ นะ เพราะฉะนั้นก็
Copy seven twenty-four, roger.
bye bye
Descend and maintain two thousand.
เอาเพื่อนเพื่อนแย่งผมเฉย เดี๋ยวผมต้องการเอา jet fighter นำหน้าขึ้นไปก่อน ผมอยากเห็นว่า มันมี fighter ศัตรูอยู่ไหน มันน่าจะมีนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด แต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้ ตอนนี้เรือดำน้ำเรานำหน้าไปแล้ว ไม่เจออะไรเลย แล้วก็ supply ตาม carrier ตาม carrier โคตรแหลมอ่ะ ควรจะเอาไว้ข้างหลังนะ แต่ว่าช่างมันละกัน แล้วเพื่อจะไปสนไอ้แบตเตอรี่นี่ทำไมเนี่ย แบตเตอรี่มันยิงเราไม่ได้ด้วยซ้ำนะ อ้าวแล้ว cruiser มาเฉย มา มายังไงให้อายบ้านนาเราโดนน้อง แล้วยิงโดนยิงเปิดก่อน ยิงแบบนี้ก็สวยดีกลับไปเอาละจังหวะนี้แล้วก็จัดการ cruiser มาเลย ผมรอจังหวะนี้มานานแล้ว เรือดำน้ำจัดการมันไป แล้วก็ตรงนี้ dive ลงไปเรียบร้อยตาย โอเค ตรงนี้เราได้เรือเสริมมาแล้วนะฮะ เราแบบเคลียร์ฝั่งนี้แล้วนะ โอ้ผมได้ battleship กับ cargo ship มา ปกติผมได้แค่ missile นะ รอบนี้ดวงดีมาก เอาแล้วเพื่อนเราไปบังบังเรือผมเฉยเลย ผม landing ไม่ได้ เดี๋ยวเดินหน้ามาก่อน ผมขอ landing ก่อน landing ลงไป เรียบร้อย fighter ตรงนี้น่าจะไม่มีภัยคุกคามกับเราแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดมันจะโจมตีเนี่ย ตรงนี้ก็มี เอ เอ ดักอยู่นะฮะ skill เนี่ย skill มันดักดักไว้อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย ambush อ้าวกดไม่ติดเฉย แต่ว่ารอบๆเนี่ยมี ambush อยู่ คือมันล้อมหมดแล้วอะยังไงมันก็ไม่รอดหรอกไอ้ fighter ลำเนี้ย ผมบอกเลย โอ้อยากจะจัดการเลยนะผมอีก อ่าแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ นั่นไง <laughs> โดน ambush ตาย แล้วเดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นต่อนะฮะ ฝั่งนู้นเหลืออีกสอง cruiser นะ ก็ น่าจะไม่ใช่เรื่องยากมากสำหรับกองทัพของเรา เพราะว่ากองเรือเราใหญ่มากเลยอะ
twenty-four, roger.
อ่าไป
Descend and maintain.
แต่จริงๆผมว่าผมควรใช้เรือดำน้ำ scout ไว้ก่อนนะ เพราะว่า มันมีแค่ destroyer ที่เห็นเราได้อะซึ่ง destroyer มันไม่ได้ตาดีขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราดำน้ำนะ เพราะฉะนั้นผมเอาเรือดำน้ำนำดีกว่า เอาพูดไม่ทันขาดคำเลยเรือดำน้ำโดนกับระเบิด โอ้โห จมจมเลยเหรอ โอ้ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราโดน landmine ไปแล้วนะฮะ เรียกได้ว่ารับแทน carrier แล้วนะ <laughs> สุดยอดมาก โอ้แล้วก็ข้างหน้าผมมี landmine อีกอันหนึ่งขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เปิดตำแหน่งให้นั่นมันไม่ใช่ landmine เหรอเนี่ย <laughs> นั่นมันเรือดำน้ำและโดนโดนโอ้โห blind fire blind ยังไงให้มันโดนทุกดอกวะเนี่ย เอาล่ะจัดการแปลตรงนี้ เอามันไปแล้ว มันหนีไปแล้ว
twenty-four, roger. Descend and maintain
มันหนีมาข้างหน้าผมหรือเปล่าเนี่ย หรือสักที่หนึ่งไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะฮะ เอาล่ะ ไป cruiser อยู่ข้างหลัง เอาละยิงไปก่อน
seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
battleship แล้วก็ fighter จัดการมัน อือหือ โอเค สวยสวย cruiser มันจะตายแล้ว ผมฮิวก่อน น่าจะรอดได้อยู่ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมไปแล้วจังหวะนี้ ได้ bomber ขึ้นมาอีก เสริมกันรัวๆ เสริมแบบ e-sport ผมคิดว่า cruiser นี้ไม่น่าจะสามารถจัดการเครื่องบินสักอันของผมได้เลยนะ ในใน turn นี้เพราะว่ามันเลือดน้อยแล้วอะใช่ไหม เอามันมันไม่สนผมนี่หว่า มันไปนู้นแทน อือแล้วแล้วทำไมมันถึงมายิงตัวผมเนี่ย ตัวผมไม่ได้ตัวนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โห โอ้โห ยับ อือยับ ยับมาก มี fighter มาอีกลำหนึ่งมาซ้ำผม เออ
Roger. Descend and maintain two thousand.
ตอนนี้
แล้วเมื่อกี้มันเหมือนมีเสียง Siri สักอย่างหนึ่ง เกิด <laughs> อะไรขึ้นกับมือถือผม เออ ไม่รู้แฮะ
ตอนนี้เวลา
แต่ว่า ผมว่าผมไม่สนใจ fighter มันแล้วกันนะ ผมแบบรีบๆไปเลยจังหวะนี้ แล้วก็ตรงนี้ ลงไปข้างล่าง ล่อเป้าให้หน่อย <laughs> ล่อแบบ ล่อศัตรูให้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวกลับเรือก่อน ผมเจ็บหนักมาก แล้วก็ตรงนี้ มาจัดการ จัดการอะไรก่อนดี จัดการ supply มาแล้วกันนะ ไม่น่าจะมีอะไรมาก โอ้แล้วยิงว่าวไปโดนเรือตัวเองสุดยอดมาก ไปโดนเครื่องบินตัวเองเฉย ผมว่าผมเสีย destroyer ไปเลยดีกว่า ผมขี้เกียจละ จัดการมัน เอาละแล้วก็ไอ้นี่ตามไป ไอ้นี่ก็ตามไป โอ้แล้ว cruiser มาแล้ว โอ้ โอ้ อือหือคิดสภาพถ้าเกิดเป็นแบบ เป็นโหมดปกติดิ <laughs> มันจะ pain ขนาดไหน โอ้โห หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นโหมดยากอะไม่รู้แต่ว่า cruiser มาแล้วจัดการมันไปเรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องสนใจมันนะ <laughs> แล้วตาม objective แล้วก็จบไปเลย เป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับทั้ง สาม ด่านใน Noobs in Combat patch ใหม่ในวันนี้ ก็คือ Island Landing Concrete battleship และก็ Ship hunting นั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้มีเรือบรรทุกเครื่องบินแบบผมนะ คือแบบมันแบบมัน pain มากเลยอะถ้าที่ผมดูจากคนอื่นมา แต่ว่าถ้าเกิดเรามีนะฮะ มันก็จะแบบ easy แบบนี้เลยนะ แต่ว่ากินเวลาชีวิตพอสมควร เอาละก็ถ้าเกิดได้ชมนะครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย